Hello Hello What's up มินาซังไม่ได้เจอกันนานครับผมหลังจากที่บอกว่าหนึ่งปีจะมาอัพนะ แต่ก็ยังไม่ได้อัปเดตเลย คือไม่ว่างครับ แค่นั้นแหละ ติดเรียน ถือว่าเป็นโอกาสว่างนะครับ ตอนนี้จะมารีวิวนะครับ อ่าเลเวลตาลล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามเจ็ดศูนย์ นะ แต่อันนี้เป็นเลเวล bug เฉยๆก็รีวิวผู้วิเศษมืด สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เราไม่รีวิว รีวิว สองพันยี่สิบสาม เลย เอ้ยหรือรีวิวไปแล้ววะ จำไม่ได้วะ อ่าเอาเป็นว่า รีวิวเซตมืดแล้วกันนะ เพราะว่าเซตดินรีวิวไปแล้ว ก็คืออัปเดตเซตมืดเซตใหม่นะฮะ จากที่ไม่ได้อัพจากคลิปที่แล้วเนาะ โอเค วันนี้อีกรอบ โยโย่ ครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูเซตแรกกัน เอ้ยลืม เดี๋ยวผมมาดูเซตแรกเนาะ เป็นเซต เอ็ม พี ครับผม เอมาดูเลย เอ่อ จากคลิปที่แล้วผมใช้เป็น Moonlight หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น Moonlight เนาะ อันนี้เป็น Hours นะครับ เป็นคู่อีเวนต์ ผมใส่เอาลบดีเฉยๆเพราะว่า mana ผมมันลบสองร้อยอยู่แล้วนะครับ เซตใหม่ที่ผมจัด จริงๆ เซตนี้เป็นอูโรโบลอสใช้ได้ดีเหมือนกัน ว่าผมเบื่อ Moonlight แล้วผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอาอูโรโบลอสแต่ว่า Moonlight ก็ดีดีกว่านะ จากใจ แต่เรื่อง damage แบบเวลาเคลียร์มอนหรือว่าอะไรผมชอบใช้อูโรโบลอสมากกว่าเกมไม่ไม่เสียเวลาเลยดูชุดถัดไป Country Road นะครับ ลบ mana ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ delay ศูนย์จุดห้า แล้วก็ติดดาวประหยัดเวลห้าครับ แล้วก็ลอสตัมเนาะ อันนี้เป็นเดิมๆ บวกไฮเรนเดียบวกเก้า ก็ดาวประหยัดครับ เพิ่มเติมเวลห้าเลยเหมือนกัน อ่าเขาพัฒนาขึ้นนะเนี่ย โอเคทำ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 แหวนดอกตูมทุกคน <laughs> ผมไม่ได้ซื้อมานะเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อมาทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ก็คือไป drop มาเพราะว่าตอนนั้นผม อ่าไปตีเมจิกแอมแล้วมันไม่ตก ผมก็เลยเอ้ยเบื่อแล้วอ่ะผมก็เลยไปตั้งนั่งตีมินิพิษอ่ะเห็นเขาจัดตีกัน ผมก็มาตีปั๊มไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีแม่งมันตกให้ผมผมจะไปอยู่แล้วเออตอนแรกก็รู้สึก fail fail เอ้ยตกมาทำไมวะอะไรแต่คิดไปคิดมาก็ก็ยังได้ใช้อยู่เอออะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าดีอ่ะประมาณนี้ก็คือลบ mana สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้คู่ก็ตามมาดูผลจะลบ mana แค่หนึ่งนะทีละหนึ่งโอเคต่อไปก็เป็นเซต เอช พี นะครับผมแค่มาเดี๋ยวลอง buff ต่อด้วยประมาณ เอช พี เท่าไหร่ เอช พี จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งหมื่นอะไรหนึ่งแสนเก้าหมื่นครับสองพันประมาณนี้เอง แค่นี้แหละเออแต่ว่าคือ skill stone skill อะถึงแม้ทุกคนจะเอาแค่เลือดแสนก็พอน่าจะเล่นได้แล้วนะเพราะว่ามันโดน nerf ไปมาไปเยอะแล้วฮะโดนตีไม่กี่ทีก็หมดแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนที่โดนตีแบบ แบบห้าหกทีก็ยังไม่หมดอะไร เรามาดูว่าใช้อะไรบ้างก็ใช้ค้อนฮิโรกาเนะจากแต่ก่อนคลิปแรกๆเลยที่ผมทำคลิปแล้วแบบว่า เอ่อใช้อะไรนะ ใช้ ดาบเวอร์มิเลียนเออใช้ดาบเวอร์มิเลียน <laughs> ซึ่งกากมากแต่ก่อนผมยอมรับเลยกากผมก็เลยเออมาเปลี่ยนใช้เป็นค้อนดีกว่าเดี๋ยวอนาคตนะครับอยู่เมืองโนโคสองครับที่จะมาใหม่สามารถอัพค้อนได้นั่นเอง เอช พี จะบวกที่อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมาก โอเคถัดไปเป็นชุดเกราะโซ่ที่ผมทำคลิปไปตอนแรกเลยว่าเกราะโซ่หนึ่งสล็อตที่ผมใช้ตอนนั้นนะจริงๆมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่ตอนนี้สองสล็อตมาแล้วครับสามารถ drop ได้นั่นเอง ก็ เอช พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถอัพได้อีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังอัพไม่ได้ แล้วก็ผมชอบตรงนี้ item delay ลบหนึ่งวิซึ่งกดยาวไวมากเวลาลงบอสหรือว่าอะไรเนี่ย ใช้ดาวพลังกายแทนแข็งแรงนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปลองมาแล้วแข็งแรง พลังกายได้เลือดเยอะกว่านะครับทุกคนไปใช้พลังกายกันนะ อันนี้เป็น Knight of Royal จริงๆก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ เวลา บอสตีตีอยู่แล้วสลับเป็นเซตเลือดเอ้ย จะกดก่อเขียวทันแล้วโอ้ไม่ทัน <laughs> โดนตบก่อนลบหลบตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ดีไม่ดี เป็นหมวกมะเขือเทศดีกว่านะครับถึงแม้เลือดจะน้อยกว่าแต่ก็ ใช้ได้ใครมีสองสล็อตก็ใช้เลยครับผมดี ดีนะฮะ นี่มาถึง อ่าเขาเรียกอะไรนะ ของสำคัญก็คือมิลีเชลิสสองสล็อตนั่นเอง <laughs> อันนี้ผมไปแลกมานั่นเอง ก็เลยได้มามิลีสองสล็อตขอรายละเอียดผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ ยัดดูอินนะครับ อ่าดูอินออฟประมาณนี้เพิ่มเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนติดแหวนนะครับรวมๆนะผมหมายถึงรวมๆ นี่ แล้วก็ใช้ดาวเย็นตัว จะหมดแล้วเซตเลือดฮะเป็นเซตถัดไป เป็นเซต buff นั่นเอง เซต buff ก็ผมน่าจะใช้เดิมๆอยู่หรือมั้งนี่ก็คือคูโตเนซิกาอัพสามจริงๆทุกคนไม่ต้องอัพก็ได้นะไม่ต้องอัพตามผมก็ได้ใช้แบบเดิมๆก็ได้เพราะว่าเราเอาแค่ buff auto skill ของอาวุธ แล้วก็ยัดฟีเดอร์ริโก auto skill บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ดาวเย็นตัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็เป็นดราก้อนมูน เอช พี โคดันเหมือนเดิม แหวนผียัดดูดอฟเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมก็ใช้ดาวเย็นตัวเหมือนกัน จริงๆจะเปลี่ยนเป็น auto เวลสี่ก็ได้นะทุกคนไม่ต้องเย็นตัวเหมือนผมทั้งตัวหรอก อ่าแล้วก็ auto เป็นแหวนลวงตานะครับอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนกัน แหวนเดิมๆเลย แล้วก็มีอันนี้ขึ้นมาแนะนำนะครับ อ่ากาเร็วนะครับ กาเร็ว เพิ่มโจมตีแม่นยำนะครับ ตอนตอนตอน auto มันออกเนาะ เวลาตีบอสที่เราตีไม่ค่อยโดนแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นแหวนอันนี้แทนแหวนหลบหลีก หรือว่า จะไปใช้ถ้าสมมติทุกคนใช้เซตดีนะครับ สามารถใช้ออริสเกลหรือว่าเสริมที่บวกหลบ ตาม AGI เหมือนเหมือนออฟออฟที่เหมือนกับอ่า แหวนลวงตานั่นเอง แล้วก็ใช้เป็นแหวนยัดกาเร็วก็ได้ นะครับผม ประมาณนี้เลย อ่าเซต buff ไปแล้วเป็นเซต damage บ้างครับ เซต damage ตอนนี้ผมใช้เป็นซอสอาร์เมโตใหม่ครับบวกเก้า ดาว auto เวลห้าเนาะจากแต่ก่อนจนๆนะใช้แค่เวลสามแล้วก็ใช้อะไรนะ อ่า Universe เอ้ยชื่ออะไรนะคาถา อ่าเอสปาซิโอ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองสล็อตแล้ว คิว Max ด้วยครับ แล้วก็ยัดไดจโตฟีเดอร์ นั่นเอง แล้วก็หนังสือแห่งความมืด สองสล็อตเหมือนกัน คิว Max เหมือนกันครับ โดยปกติซอสนามเรโตก็คือผมรอมันอัพได้อยู่นะครับ auto skill จะบวกเก้าแล้วก็พลังเวทจะเพิ่มขึ้นมา เป็น สิบสองเปอร์หรือ สิบสาม ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเยอะอยู่ แล้วก็ เอ ที เค ก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกัน เพราะว่าที่ใช้ auto skill มืดจะได้ออกถี่ขึ้น แล้วก็ damage จะเสถียรขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยแรงเหมือนสมุดหนังสือมืดก็ตาม แต่ว่าก็ใช้ดีมากๆระยะหนึ่ง ส่วนเคเซนมูนนะครับรออัพได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้เป็น เซต drop ไปก่อนเนาะ ประมาณนี้ ต่อไปก็สตาร์เลอร์ ถ้ามีสองสล็อตจะยิ่งดีแล้ว แต่ว่าผม drop ไม่ได้สักทีฮะ ไปก็หลายหลายวันอยู่ตอนนั้นจนท้อแล้วก็ไม่ drop ต่อเลย เวทว่าข้างเวลห้าครับ จากแต่ก่อนเวลสี่เออประมาณนี้ เอ้ย อัพสามได้แล้วครับสตาร์เลอร์ แล้วก็ไทเอเดเบลถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ ของเพิ่ม auto เหมือนแต่ก่อน หรือว่า search code จริงๆ drop ไม่ได้ครับ ไม่ใช่อะไรเลย จริงๆ อยากได้ชาตองฮาครับ แต่ว่าไปลงมาแล้วไม่ได้สักที ก็เลยใช้เป็นชาเอเนเบลครับ ส่วนใครอยากจะใช้เป็นสามหางก็ได้ครับ ใช้ดีเหมือนกัน แต่ว่า damage อาจจะ drop กว่าไทเอเนเบลนิดนึง ก็ต้องรออัพได้ ผมน่าจะไปไปใช้สามหางครับ รอนานอยู่ก็เลยไทเอดีกว่า ได้ใช้ก่อนเนาะ ต่อไปก็เนี่ย auto เวลห้าเหมือนเดิม แล้วก็ Magic Amp ครับ จากคลิปคลิปก่อนนู่นเลย ก็ยังใช้รูเดียวนะครับ จนตอนนี้อัปเกรดเป็นสองรูแล้วฮะ เวทบ้าข้างเวลห้าเหมือนกัน แล้วก็ def สองครับ ไม่อยากจะขี้โม้เท่าไหร่ก็ drop ได้เอง <laughs> เออ ยัดอากิล่าจามาครับ จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ยัดเป็นประธานเพราะว่ามันลบ mana เยอะ แล้วก็พลังเวทไม่แตกต่างกันมากครับ ไม่ถึงแบบยี่สิบหน่วยหรอก ถึงแม้จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ตาม เพราะอันนี้มีบวก INT ห้าได้ ไม่ลบไม่มีออฟลบเท่าไหร่ครับ อ่า ยังเหลือเซตอะไรอีกเป็นเซตดิสนะครับผม เฮ้ยทำไมมันมีอะไรขึ้นมาไม่เป็นไร โอเคเป็นเกเนียครับผมดาบที่ผมเฝ้ารอคอยอยู่นานแสนนาน จริงๆลูกพี่ไปตองเนี่ยไม่ต้องยัดตามผมก็ได้ทุกคน ยัดเป็นฟีเดอร์นะครับผมแล้วก็ชุดดาร์กอนมูนอันนี้ยัดเปลี่ยนไปยัดเป็น งาฉาได้เลย ให้เพิ่มเลือดขึ้นมาจะเพิ่มมากกว่าแล้วก็ได้ลดสัดส่วนนิดนึงด้วยครับ แล้วก็ เอนซิสชิล ยัดดูดอฟเหมือนกันแต่อันนี้ผมไม่ได้อัพนะ ไม่ขี้เกียจไปอัพไม่มีอะไรเลย แล้วก็เครื่องรางคาชูล่านะครับ แหวนขี้โกงมากๆแหวน quest ยัดเป็นบัวทาเนียนนะครับก็จะเพิ่มต้านเวทเท่าไหร่นะบอมหกสิบป่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่าหกสิบแล้วก็ หกสิบหรือแปดสิบหกสิบเนี่ย
หกสิบอะไร
เออแล้วก็อาจจะ โดนการโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา auto ออกนะ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มสุดๆครับผม แต่อย่าเอาไปโดนอ่าอย่าเอาไปติด buff ให้สายกายภาพตีนะครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นเราตีพวกสายกายภาพตีแรงแล้วก็เปลี่ยนมันใช้มิลี ก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นั่นเอง โอเคถัดมาเราจะมาดูที่ status กันเลย status ก็จะมี INT ครับผมอัพไป สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เลย แล้วก็ DEX จากแต่ก่อนผมลงไว้เท่าไหร่สอง สองสามห้าแต่ว่าเหมือน จี เอ็ม จะแอบปรับ ให้แบบค่าไอ้ไอ้นี่ติดไล่ไอ้เนี่ย ชื่ออะไรนะ Magic Blade ติดไล่ตรงที่ สองสามห้า ผมก็เลยอัพเป็น สองห้าหก เพราะว่าเผื่อเหตุการณ์ในอนาคต status ไม่เหลือแล้วมันปรับอีกรอบหนึ่งผมก็เลยอัพไปจนตันเลย แล้วก็ VIT ผมลงไปที่ สองห้าสอง นะครับ คือ status มันหมดอยากลงเยอะกว่านี้อยู่ แต่ ผมน่าจะลงไปแค่ สองห้าหก เหมือนกัน แล้วก็ AGI ผมใช้ Magic Amp แล้วก็เลยลงไป สี่สี่หนึ่ง นั่นเอง อ่าหันมาที่หินสีนะ ผมยังใช้นักผจญภัยซาโลแต่ที่เปลี่ยนไปก็น่าจะเป็น ซาโลสามนะครับ ตอนแรกผม ก็เปลี่ยนไปลอง test อูเบลดู ปรากฏว่าผมชอบกดดวลโบบ่อยมากๆ ผมก็เลยสลับเป็น ซาโลสามแทนเนาะแล้วก็ได้พลังเวทขึ้นมานิดหน่อย ถ้าอยากได้แรงๆแรงมากๆก็อูเบลครับผม แรงเว่อร์ๆเลย อ่าพลังเวทอันเนี้ยจะเพิ่มขึ้นมา สองร้อย หน่วยดื้อๆเลย เกือบเกือบสองร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ แล้วก็เฮลิออดยังเหมือนเดิม จริงๆ อยากลองใช้ไอ้นี่อยู่นะโอบิกาอุสไม่รู้ว่าพลังเวทจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่เพิ่มก็ได้ แต่ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปไปลองใช้ดูครับผมก็ Pulse นั่นเอง ความแรงเวทมืดบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หินสีจะมีตามนี้เนาะ เขียวสามน้ำเงินสอง เซตนี้เลยผู้พิเศษ ถัดไปเอ่อ status ไม่ไม่น่าต้องดูอะไรแล้ว เออ status เสริม จี แอล บี ครับที่ผมลง ตอนแรกผมลงไป บี แอล บี ได้พลังเวทเยอะกว่า แต่ว่า คือผมอ่ะ ไม่ได้ใช้อ่าไอ้นี่แล้ว หูมาแล้วผมก็มาลง จี แอล บี เพราะมันไม่มีหลบแล้ว ก็รี status ไปอัพจนตันนั่นเอง เดี๋ยวในอนาคตถ้าสมมติเลือดผมสองห้าหกแล้วเดี๋ยวผมจะไปลง status เสริมต่อครับผม ก็คือเป็นช่อง บี แอล บี นั่นเอง แต่ว่าตันหลักก็ต้องตันก่อนนะ ถึงจะไปลงเส้นสีอันนี้ได้ครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาลงกับผมนะอันเนี้ย คือทุกคนอยากลงเลือดต่ออยากลง dex ต่อได้เลย ไม่แปลกเหมือนกันนะครับ ก็หมดแล้วอ่ะอีกไนท์ก็อย่าเพิ่งกดแล้วกัน เดี๋ยวไปรีวิวก่อนแล้วค่อยกดเนาะ โอเค ไปดูรีวิวสั้นๆกันเลยครับผม เดี๋ยวอันนี้มาลงซาโลสามร้อยห้าสิบให้ดูนะครับ ไม่ต้องเก็บ stack เราไปเก็บในบอสดีกว่า go go มาลงแบบปาร์ตี้ครับ เพิ่มพลังเวทให้มันดูเวอร์ๆใช่จริงโคตรกากเลย จะตายแล้วกู จะตายจริงบอม <laughs>
ไม่ตาย
โดนสัดส่วน
ไหวพี่ไหว ไหวพี่
<laughs>
ไหวครับ ไหวครับพี่
จะตายเอาโถยเอาไหมเอาไหม โกโก้รอบสองฮะ นี่แบบด้นสดจัดๆไหนบอม ไปเลย ลงคนเดียวก็ได้นะ อันนี้มาลงนั่นแหละ อย่างที่พูดไป แบบปาร์ตี้ให้ดูเวอร์ บาบาชีผู้พิเศษ ที จี เอ็ม โอเคไปลองบอสต่อไปเลย บอสโหดๆมา บอสต่อไป อากิระจะมา บอสที่เคยตบกูคว่ำ <laughs> skill ไฟโคตรโกง โก ก็มาดิ ไม่เอาไฟเว้ย ใครกดล้างไม่เอา กระดัวทุกคนเลย แป๊บเดียวตาย อีกรอบหนึ่งเราลงบอสแบบบอสละสองรอบ <laughs> ไปทัวร์โคตรบอสเลย ไม่รู้จะไปลงบอสอะไรเนาะ อืม กินเลย ปล่อยตี ปล่อยตี กดทวนโบ พึ่ม ตาย เรียบร้อย อ่ะ ดูบอสต่อไปวันสุดท้ายแล้วกัน ไปซื้อมา ก็มาลองมินิพีทกัน ก็ใส่เป็นเซตเนี่ย ไอ้ที่ต้านเวทเยอะๆ เอ้า โดน stun เลย ทุกรอบที่อัดคลิป กูโดน stun ทุกรอบ <laughs> บอสเวน ก็จะโดนต้านเวทครับ จะโดนตีเบามาก นี่ ตีอย่างนี้เลย เวลามี buff ล้างเวท โดนเป็นข้อๆอย่างนี้เลย แต่มันก็ ไม่ได้แบบรุนแรงเท่าขมังครับ แบบช็อตเดียว ตายอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็เรื่อยๆ ก็ตายไวมาก
พี่ตัวนี้ อะไรวะใครตีไว้วะน่ะ
ก็เอาเป็นตัวนี้ เอ้า ตัวนี้ใครตีไว้เนี่ย
เออตีไว้
ก็สลับแรดดอปตีหนึ่งมีตัวอะไรอีกใครมาตีไว้วะเนี่ย ก็สลับเสร็จแล้วก็ตี ปึ๊บปับสลับแรดดอป ตีตอบชิวๆครับ เนี่ยข้อดีผู้พิเศษเนี่ยสลับแรดดอปได้ทุกคน ข้อดีเลยเนี่ย <laughs> ข้างหลังสลับได้ไหมก็ไม่เห็นไหมโอ้โหโคตรจะอวย ทุกคนต้องหันมาเล่นผู้พิเศษกันเยอะๆนะ เนี่ยสะท้อนพิษกลับไปได้ด้วยเป็นไง โอ้โหข้อดีอย่างเยอะ damage ก็แรงทุกคนดู skill ก็ฉูดฉาดเอามีดีแค่นั้นเองเหรอวะ สลับไป drop อ๋อไม่ทันโทษ
จะรั่วครับทุกคน
โอเคจบการรีวิวเซียเลยเลยทุกคน ตัดคลิปแบบตัดจบแบบละครไทยแควก